แรงจัดมาใหม่พี่น้องงวดผ่อน 8,000 ฟรีดาว โอ้ย โย่ว่าไงวัยรุ่น All New D-Max 4 ประตูน้ำเงินซิ่งขวัญใจวัยรุ่นทั้งหลายห้ามพลาดครับพี่น้องออกรถ0 บาทงวดผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญานะสวัสดีครับพ่อกับไอ้เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดรถซิ่งให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินเอาไปเฮ็ดกินกันครับพี่น้องชมวัยรุ่นนะ All New D-Max ครับ เครื่อง 2005 ปี 2013 ไฟหน้าตัวท็อปกระจังหน้าโครเมียมนะกรอบป้ายไทเทเนียมล้อจัด เบิ้งล้อเบิ้งล้อนะโอ้โหล้อยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ไอ้
ไฟ ไฟ N1
นะ แต่ไอ้เอิร์นเวล
ฟาส N1
ฟาดเอ็นวัน <laughs> แต่ไอ้เอิร์นเวลเอิร์นโบโหแต่ว่ายางไม่ซีเสียนเบิ้งยางไล่ไฟเดี๋ยวให้เบิ้งดอกยาง ให้เบิ้งดอกยางสูเบิ้ง เอาของใหม่นะดอกหนาๆหักกระเปลี่ยนยางมาใหม่ฟรีดาวผ่อน 8,000 ไว้รุ่นออกรถ0 บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีฮอดบ้านผมข้างในเลย นะโอ้โห นะจุงหน้าจอพวงมาลัยแต่ง นะไม้แลนหลายป่ะแสนกว่าโล โอ้แสนกว่าโลวัดบูดพร้อมนะภายในไม่กิฟครับพี่น้องนะปวดขึ้นนั่นล็อกกัน อ่ะ กิฟเลยกิฟ น้ำเงินซิ่งมาแล้ว4 ประตูงวดผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญา นะเอาเบิ้ลโชว์แล้วรอบนึงไม่ต้องเบิ้ลอีกนะเดี๋ยวแม่บ้านหัวใจจะวายอีกกูซวยอีกต้อง นะ ต้องใช้ซองอีก
อยากต้องไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวกูต้องเสียเงินค่าซองอีกเดี๋ยวโอ้รถมันแรงจัดไอ้หัวใจวายอีกกูบาปอีก อ้าว นะ รถเดิมๆนะน้ำเงินซิ่งครับโอ้โหอาร์คเดิมๆสวยๆสีชุดสี 99.99% แหลมขนาดนี้รออะไรอยู่จ้าวัยรุ่นนะผู้ต่างจังหวัดก็ต้องมาบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสวนแม่บ้านรปภ.ลูกจ้างไร้วันกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมมาหาอ้ายจบ0 บาท4 ประตูสายซิ่งมา โอ้โห เครื่องซิ่งซิ่งรีแมปกล้องอุดยาหน้าเดิมขั้นเดิมบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำนะโอ้โหพัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำวินเนียม 400,000 กว่าบาทฟรีดาวฟรีจองนะส่วนลด 20,000 จองผ่านออนไลน์นะแคปหน้าจอมาพี่น้องฟรีจองบัตรประชาชนไม่เดียวสนใจสอบถามหรือว่าสั่งจองกดลิงก์ไลน์เครื่องหรือว่าโทรเข้ามาหาไอ้ครับไอ้เสมจัดให้ครับพี่น้องวัยรุ่นพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง 100,000 วิวคลิปนี้แจกเสื้อสัก10 ตัววัยรุ่นแชร์ไปวัยรุ่น เก้า